สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในแอป Funcoin นะครับหาเงินเข้า TrueMoney Wallet นะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะผมก็เพิ่งเล่นมาเมื่อกี้นะครับสังเกตคะแนนได้รับมาแล้วอยู่ที่ สามพัน กว่าคะแนนหรืออยู่ที่ประมาณ สิบ บาทนั่นเองโอ้โหโคตรเยอะเพราะตัวนี้นะครับใช้คะแนนขั้นต่ำเพียงแค่ เจ็ดพัน คะแนนนะครับในการถอนเข้าบัญชี True Money Wallet ตรงนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะเกมก็เพิ่งเปิดตัวมานะครับคนเล่นไม่เยอะนะครับประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนหรือประมาณ หมื่น กว่าคนนี่แหละประมาณนี้นี่แหละนะสำหรับใครที่อยากเล่นลองดูนะครับลองไปเล่นดูได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปหรือถ้าใครนะครับไม่มั่นใจว่าเกมนี้จะถอนเข้าบัญชี True Money Wallet ได้จริงไหมนะทุกคนก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมก็เพิ่งทำการเล่นประมาณ สาม นาทีที่แล้วเดี๋ยวดูนี่เห็นไหมสังเกตนะทุกคนโบนัสประจำวันวันนี้ล่าสุดเลยทุกคนได้รับมาที่อยู่ที่ สามพัน บาทหรืออยู่ที่ไม่ใช่ สามพัน บาทดิ สามพัน คะแนนหรืออยู่ที่ประมาณ สิบ บาทนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการหาคะแนนในส่วนของตรงนี้ให้เพื่อนๆทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นกดมาที่รายวันนะทุกคนนี่กดมาที่รายวันได้เลยเมนูตัวที่สองนะครับกดคลิกเข้ามาได้เลยสำหรับตรงนี้สังเกตดูนะครับผมดูวิดีโอไปประมาณ สามสิบ วิเท่านั้นนะครับหรือดูแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมได้รับมาอยู่ที่ สามพัน คะแนนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการหาคะแนนเพิ่มเติมนะครับในส่วนของคู่มือสำหรับมือใหม่ตรงนี้บวกเพิ่ม เจ็ดพัน คะแนนนะครับซึ่งเยอะมากๆเลยเดี๋ยวมาดูกันสำหรับการหาคะแนนตรงนี้คร่าวๆนะครับก็จะเป็นการเล่นสะสมคะแนนทำภารกิจนั่นเองสังเกตดู นี่ตรงนี้นะครับทำการดูวิดีโอนะครับครบ ยี่สิบสาม รายการได้รับอยู่ที่ แปดร้อย คะแนนทำการดูครบ สี่สิบห้า รายการได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนนะครับสังเกตดูหาคะแนนค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะในส่วนของเมนูล็อกอินนะครับถ้าใครจะทำการล็อกอิน ต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นถึงจะสามารถล็อกอินได้นะแล้วจะมีการเชิญเพื่อนด้วยนะทุกคนนี่มาดูที่ หน้าหลักของเพื่อนๆกันดีกว่านะทุกคนนี่สังเกตดูจะมีคำว่าแบ่งปันนะครับกดคลิกเข้ามาตรงนี้สามารถเชิญชวนเพื่อนของคุณได้นะครับทำการเล่นตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะ ได้รับเหรียญนะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะได้รับเยอะไหมก็ต้องรอติดตามและกันนะผมก็เพิ่งดาวน์โหลดมาเมื่อกี้หลักๆจะเป็นการดูวิดีโอนะสำหรับเกม Funcoin นะครับได้รับมาเรียบร้อยอยู่ที่ สิบ บาทนะทุกคนถือว่าไวมากๆเลยหนึ่งนะประมาณสามสิบนาทีอ่ะทุกคนเอ้ยไม่ใช่สามสิบนาทีเด็สามสิบวินาทีนะครับได้รับอยู่ที่สิบบาทนะเดี๋ยวเราหาคะแนนเกมอื่นลองดูนะ มีตัวไหนบ้างตัวนี้ก็จะเป็นโบนัสการดูวิดีโอนะครับนี่สังเกตดู ก็จะมีการดูวิดีโอร่วมด้วยนะครับแต่เราไม่ดูแล้วกันเดี๋ยวเอาตัวใหม่ กดมาที่โบนัสไม่จำกัดนะฮะทุกคนตรงนี้นะครับจะเป็นการหาคะแนนของเพื่อนๆนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับนี่สังเกตดูตรงนี้นะ เราสามารถหาคะแนนได้นะทุกคน โดยการดาวน์โหลดแล้วก็เล่นถึงระดับที่ ยี่สิบ จะได้รับคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย คะแนนเป็นเกมที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับรอติดตามว่าจะสามารถถอนได้จริงไหมตรงนี้จะล็อกอินผ่าน Google เท่านั้นนะครับสำหรับการเบิกเงินขั้นต่ำสำหรับตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ ถอนอยู่ที่ สามพัน คะแนนลองดูนะทุกคน คุณต้องได้รับเหรียญ เจ็ดพัน คะแนนนะครับเพื่อใช้ในการถอนนั่นเองนะครับสามสิบ สามพัน คะแนนนะครับเท่ากับสิบบาทนะแต่ถ้าเป็นบวกอีก สามพัน คะแนนนะครับเท่ากับสิบบาทก็น่าจะเป็นประมาณ สามสิบห้าบาทนี่แหละประมาณสามสิบห้าบาทนะครับถึงจะสามารถถอนได้ประมาณยี่สิบห้าบาทนี่แหละถึงจะสามารถถอนได้นะก็รอติดตามแล้วกันว่าจะสามารถถอนได้จริงหรือเปล่านะทุกคนสำหรับแอป FunCoin หาเงินเข้า True Money Wallet หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเล่นเพิ่มเติมได้เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาอัปเดตสำหรับการหาคะแนนเพิ่มเติมว่าเล่นตรงไหนถึงจะคุ้มนั่นเองก็รอติดตามและการสลักใครที่ไม่มั่นใจนะว่าเกมนี้จะสามารถถอนได้จริงไหมรอติดตาม อี พี หน้านะหลักๆมาดูที่ตรงนี้นะครับหาคะแนนค่อนข้างที่จะง่ายดูวิดีโอหนึ่งครั้งได้รับอยู่ที่ สามพัน คะแนนนะครับแล้วก็เล่น การคู่มือนะทุกคนการหาคู่มือหรือการสะสมคะแนนสำหรับมือใหม่นะก็จะมีตรงนี้สามารถเล่นได้นะลองไปเล่นดูได้แล้วกันเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่ออย่าพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ